ฮัลโหลมาช่วยเกียร์หน่อยมาช่วยเกียร์หน่อยซ้ายซ้าย
มาแล้วเกียร์มาแล้ว
มาแล้ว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 
มึงลงสิกูแตะไอ้สัตว์
แฟนเพื่อนหัว
เอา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 สามสาม
เอาดิเอาดิ
มันมีสิบหกอ่ะตอนนี้คือมันพอดีหมดอ่ะ
งั้นก็เบิกรถดิใครก็ได้เบิก
เบิกไม่
โจ๊กมันก็น่าจะมีรถอยู่แล้วป่ะ
ไม่โจ๊กโจ๊กโจ๊กไม่ จี ที บี
เบิกไม่ใช่หรอ
เอางี้เอาแบ็คขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปด้วยกันหมดเลยไปเร็วๆขึ้นไปด้วยกันหมดไม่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 ไปคันเดียว
แล้วเราจะรับมัน
แล้วโจ๊กแล้วโจ๊ก
เฮ้ยแล้วพ่อมาข้างหน้านะพ่อมา
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้ามาแล้ว
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
แอบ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 ปืนแอบไว้พี่ เออมาดิมาดิเขาเรียกว่าสารงา
ไอ้มึงบัม
เฮ้ยพี่บิลลี่รถพังพี่ เห็นปะเห็นปะ เอาแน่ ใช่พี่บิลลี่ป่าวะ
ใจเย็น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 
เราช่วยเราช่วย
ใจเย็นใจเย็นใจใจเย็นเย็น
บางนี้บางนี้ได้บางนี้วิ่งนี่
คิดแบบว่าไม่ไม่ไม่
ใจเย็นสองสีฟ้า
อันสองสีฟ้ามีปืน
ลงลงหน่อยลงหน่อยลงลงลงเลยลง
เฮ้ยบอกตำรวจนะเว้ย
ดูไว้เบอร์หนึ่งดูไว้เบอร์หนึ่ง
รวมไหมรวมไหมจะหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดแยก
ผมไว้เนี่ยพี่มารวมไว้นี่เลยรวมนี่ไว้เลย
ฮัลโหลมาช่วยเกียร์หน่อยมาช่วยเกียร์หน่อยซ้ายซ้าย
มาแล้วเกียร์มาแล้ว
มาแล้ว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 
พี่ขับรถมารวมแถวนี้ก่อนเลยใครจะโดน
เฮ้ยพี่เฉินจะลง
มาแล้ว
พี่เฉินจะลง
เออ
ลงแล้ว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 เอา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 
ยิงเลยใครได้ยิงยิงยิงได้ยิงเลย
ล้มหนึ่ง
ธนาคาร
ธนาคารอะไร
เอาธนาคารก่อน
เอาเลย
โดนแล้วโดนแล้วทีหนึ่งโดนแล้วทีหนึ่ง
ไปไปไปเรื่องเลยเอาดิ
เอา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 จะสลบ
มึงไม่ได้คอน
ปนก่อนปนก่อนปนก่อน
ปนเองปนเองโทนี่เพื่อน
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วไม่ต้องปนแย่งกันจบ
ล่วงกูสาวกูสาวกูจิ้มปล่อยกูปล่อยกูกูเตะเอากูเตะเอากูเตะเอามึงลุกดิมึงลุกดิกูเตะไอ้สัส
แฟนเพื่อนหัว
เอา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 สามสาม
เอาดิเอาดิ
มาเช่เดินไปไปดิเฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไอ้ไอ้ตัวนี้มาตัวนี้กันรอดมาดิคุกเข่าเหรอคุกเข่าเหรอ
ลงลงล่างกูทีบลงล่างแล้วกูทีบลงล่างแล้วกูทีบไอ้สัส
เอาดิ
กูทีบ
จบคุกเข่าเหรอ
ไอ้ตีมันล้มมันล้มมันล้มตีมันล้ม
ได้แล้วพี่ดูแล้วเหยียบเหยียบเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยรอรอรอ
เฮ้ยรีบปล้นรีบปล้นให้หมดรีบปล้นให้หมดก่อนรีบปล้นให้หมดก่อน
ไป ปนไป
ตำรวจยังไม่มา
ปั๊ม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 
เฮ้ยตำรวจมาขึ้นขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เอาเพื่อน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 
เอาเพื่อนออกเพื่อนออกเพื่อนออก
เอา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 เพื่อนออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เฉินมาพี่เฉินขึ้นก่อน
พ้นหมดยังพ้นหมดยัง
ชมอยู่ไหนอะ
ไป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 ไอ้ชมไหน
ไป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 
ชมหายชมหาย
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นไม่ได้วะ
แล้วกูเตะจนขาพลิกอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไปหาหมอด่วนไป
ได้หมดเลยปะได้หมดเลยปะ
อะไรนะ
พี่เจคนหนึ่งพี่เจคนหนึ่ง
ได้สองไหนไหนไหน
บอกฟังนะเอานะ
ไหน
วอลนะ
ไหน
พี่สองคนเอามาได้มึงเชื่อปะ
เออ ยิง
ล้ม เอา กูยิงให้กูรอยิงให้เงาไป
เตะจนขาพลิก เตะจนขาพลิก
เออไอ้สัตว์
ยิง นี่เชี่ยพี่
อู้เหี้ยแล้วยืนบังกระสุนกับอะไรไอ้ควาย ขึ้นเร็ว โอ้ยเหี้ยเอ้ย ให้กูยิงแล้ววิ่งมาทำเหี้ยอะไรลงขึ้นมา
เหี้ยโคตร
กูกับมึงว่ะ
ไม่ผมแทงอ่ะผมไม่รู้เว้ยว่าผมแทงโดนศพหรือเปล่าพี่เฉินได้ปะ
นี่เขาตำรวจโดนศพโดนศพ รอนะเอา
อะไรนะตรงไหน
เดี๋ยวเอามันเดี๋ยวมันรอรอ
ไม่ไหนอ่ะ ไม่ไหนอ่ะ เอาที่ที่ที่เอาเลยพี่ ชนมันรถมันเหลือทีเดียวคือขอ
เออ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 เดี๋ยวรอบนี้กูลงไปเล่นด้วย เรื่องไม่เอาสลับดิรอบสลับนะ
ได้ได้ ชนเรียบร้อยพัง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 
พังแน่นอนพังแน่นอน
สัตว์เอ้ย
ไม่ถึงจู้พอดีเฮีย
พี่เบียดขวาเลย
ข่วยเอ้ย
พัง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 พี่เฉิน เตรียมเตรียมเตรียม ลง
ต้องลง
ยิงยิงยิง ตาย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 ปล้นเลยสอง
ปลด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 ได้สองศพ ไปแล้วครับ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 หนีแล้วครับ หนีแล้วครับ
มาตำรวจลงมาตำรวจมาหาแคทหน่อย อยู่เนื้อตำรวจตำรวจตำรวจมาหาแคทหน่อย
กูขับเลย
เอาทางพอดีเอาทางพอดี
โซโล่ ดูโอ โซโล่ดูโอ กูเชื่อ กูเชื่อกันเลย
เขาจุ่มเลยเขาจุ่มเลย
แต่พันกว่าไม่ให้น้องชาย
โอเคโอเค เอาไปแล้วจับแล้วแค่เอาไปแล้วสองคนเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยคุยกันแล้ว
อ่ะอันเปล่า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 แค่แค่อันนั้นรู้อยู่แล้วครับแต่แค่ว่าแค่แค่ตอนสุ่มอ่ะตำรวจต้องทำหน้าที่ครับ แค่นั้นเอง อันนั้นไม่เกี่ยวครับแต่แค่ว่าโดนเหมือนเดิม
โดนอะไรอะทะเลาะวิวาทเหรอ
ใช่ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ชอบจริงๆไอ้เหี้ยแล้วเขาอยู่กันเป็นสิบแน่กูบอกให้แค่นี้ สนุกปีน แดนสี่เขารู้กันเว้ย
เด็กในแดนเด็กในแดน
อ๋อขอโทษค่ะ
ครับ
วิ
ใส่ข้อหาอะไรอ่ะค่าปรับเท่าไหร่
นี่มันต้นไทรเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
กะแล้ว
อะไร
มองจากข้างหลังพี่ก็รู้ว่าหนูไม่ฟุ้งฟริ้ง
เลี้ยงหมอหน่อยต้นไทรเลี้ยงหมอ
ขอโทษ
พี่ก็ว่าตำรวจที่ไหนกัน
ทะเลาะวิวาทเหมือนเดิม
ให้ค่ะ
ทะเลาะวิวาทเหมือนเดิม
เฮ้ย
เฮ้ยแก๊งดูบางบอล
ดูดูนะดูดู
รอก่อนรอก่อนเออรอก่อนรอก่อน
ดูดูเขาบ้าง
เฮ้ยดูดูเขาวอลบ้างดูก่อนบ้างดูก่อนบ้างดูก่อนบ้าง
ดูดิดูดูดู
พี่ยิง
ดูคนขึ้นดูคน
พี่ยิงสักเป้งหนึ่งนี่ถ้าเขา
อย่าอย่าเดี๋ยวมีปัญหาไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนสภาปรับสตีน
ไม่พี่ยิงขึ้นบนฟ้าให้ตำรวจมา
เออไอ้นี่ความคิดดี
เออเอาบ้าเอาบ้าเอา
โดนบ้างดิโดนที่กูโดนบ้างเออที่กูโดนบ้างเออโดนที่กูโดนบ้าง
อย่าไปยิงเขานะอย่าไปยิงเขานะ
อยู่ไหนตำรวจอยู่ไหน
อยู่ไหนวะตำรวจอะ
เว้ยสองมาตรฐานสตีน
โอ้ยเหรอวะเหี้ย
ตำรวจอยู่ไหนวะ
สุดยอดเลยค่ะ
กูยิงนัดเดียวตำรวจมาเต็มไปหมด
แล้วแล้วผู้หญิงนั่นด้วยใส่ส้นสูงด้วย
ฮะ
น่าจะ
มึงดูดินางไหนตำรวจจะไม่มามึงดูดิอ่ะมึงดูสิอ่ะมึงดูสิอ่ะอ่ะมึงดูอ่ะ
นะสาวรัวกัน
มึงดูดิมึงดูตำรวจเนี่ยมึงดูตำรวจเนี่ยมึงดูตำรวจเนี่ย
คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตำรวจอยู่ไหนอะ
อ่ะมึงดูตำรวจอ่ะยิงไปสามนัดแล้วนะเดี๋ยวตำรวจอ่ะ
นี่จบดิบังจบดิ
อ่ะมึงดูตำรวจ
ตัวเองไม่ทำอะไร
อะไรนั่นนะ
ไอ้ควายไหนตำรวจไอ้ควาย
เฮ้ยไปด่าเขาทำไมอ่ะพี่ใจเย็นเยี่ยป้อม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิงนัดเดียว
ได้ยินนะได้ยิน
จับกูไอ้ Bun Reuang ยิงหมา
ลดลงไป
โจ๊กอุจิ
แล้วว่าไงคะ
สุดขาว
กูไอ้ Bun Reuang ยิงนัดเดียวแม่งมาจับกูไอ้ Bun Reuang แป๊บเดียวเลย
สุดขาว
เขายิงแล้วเขายิง
แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โคตรชอบเลย
สี่นัดแล้ว
ยิงไปสามนัดแล้ว
ไม่มีปืน
ไอ้ที่ยิงมาแล้วเปลืองเขาด้วยยิงเรื่อง
พวกเรายิงไงพวกเรายิงเรียกไงพี่พวกเรายิงเรียกไง
ตำรวจไม่มา
เดือดกว่า
ไหนไหนตำรวจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
ละครหนังไทย
ว่าว่าโรงพยาบาล
หมอมาไอ้ที่ไม่ใช่ตำรวจ
หมอหมอ
ไปเลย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 
ไอ้เหี้ยหนังไทยกูบอกแล้วกูกะแล้วกูกะเหี้ยไม่เคยผิด
เออเออ
ไม่
เหี้ยจัดเลย
เริ่มหมอเป็นไงของกูเมื่อกี้ไง Bun Reuang ยิงนัดเดียวขับมาปุ๊บยังจับกูเลยเรียบร้อย
ปวดหัวเลยอ่ะสองคันด้วย
เหี้ยของจริง
เฮ้ย
เฮ้ยด้านหน้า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 ซ้าย
เนี่ยเขามาโชว์เขามาโชว์
เอาแม่งดิสัตว์เอาแม่งดิสัตว์เดี๋ยวแม่นักสู้มาเขา
ไม่ใช่หรือเปล่านี่เขาอยู่นี่
เอาแซ่ลีดีกว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่เจมัน
ไม่ใช่กับเฮียแล้วใช่
ใช่
ใช่
แต่งลายอย่างนี่เอาดิเอาดิ
อะไรตำรวจมานะกูโคตรชอบเชื่อกูปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าไม่ต้องยิง
อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิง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 
อย่ายิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เขาลงเขาต้องลงแล้ว
ลงเรือโชว์ไป
ขอเล่นหน่อยวะขอเล่นหน่อยวะ
ไอ้ดูนะกูไม่ยิงเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวดูเอาอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
เฮ้ยล็อกอย่าลืมล็อกรถอย่าลืมล็อกรถอย่าลืมล็อกรถเฮ้ยอย่าลืมล็อกรถ
ไอ้บังผมไปเลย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 
เอาแล้วใครเอาเหี้ยใครขอเล่นน่ะไหนเหี้ยลงไปตายน่ะใครขอเล่นน่ะใครอ่ะไอ้โทนี่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
ถอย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 
ขอเล่นหน่อยวะ
ถอยดิเฮีย
เฮ้ยหลบหลบหลบอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
หลบไปเกียร์ตีหลบไปเกียร์ตี
สองทีสองที
นี่ปาดแม่
เออปนได้หมดปนได้หมดปน
ไปปนปนไปปนไปปนไป
พี่
ช้ากูเอง
เฮ้ยปล่อยเพื่อนกูเล่นบ้างเพื่อนกูหายไปไหนวะไอ้สัตว์เฮ้ยใครใครพาเพื่อนกูแอบ
ปนอะไรใช่ป่ะปนอะไรใช่ป่ะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลัง
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าเร็วเฮ้ย
ขึ้นรถ
ปั๊มปั๊มปั๊มกูเร็วปั๊ม
อย่าเล่นข้างล่างนะอย่าเล่นข้างล่างรีบขึ้น
ปั๊มปั๊มพี่ขับรถออกไปให้ปั๊มปั๊มปั๊มมึงเล่นไปเดี๋ยวกูไปบล็อกหน้าให้มึงเล่นไป
เพื่อนกูได้พังงานละ
ไอ้สัตว์ปลุกปีศาจ
โอเคเพื่อนของงี้เชี่ยแอบลึกนะไอ้สัตว์แอบลึกนะมึงอะ
ตื่นขึ้นมาแล้วปั๊มเพจเลยเพื่อนตื่นขึ้นมาแล้วปั๊มเพจเลย
มันมาใช่ปะ
มามา
สองแกเก็บรถเลย
เร็วนี้
ใส่เก็บรถเลย
ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ได้สอง
เมื่อกี้เนี่ยแม่งโคตร
เฮ้ยอย่าเพิ่งสองแถวเมื่อกี้เก็บรถดิสองแถวเมื่อกี้เก็บรถดิ
เก็บรถก่อนเก็บรถก่อนเก็บรถก่อนสองแท็กเมื่อกี้
ปีเตอร์ปีเตอร์
เก็บรถแล้ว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 
โอเคมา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 
ลุยลุย
ไปต่อต่อต่อเลยจับเลยต่อต่อเลยต่อเลย
มาเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวา
ตำรวจมา
มึงพูดมันไปเลยใจเย็นพี่
ตำรวจออกแล้วตำรวจออกแล้วตำรวจออกแล้ว
ตำรวจแล้วเลย
ตำรวจออกแล้วก็เอาดิสัตว์
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเข้ามาดิเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเข้ามาดิเอาแม่งดิเอาแม่งเข็ดดิเอาดิมึงรถมันจะพังรถมันจะพังเอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิพี่กูลอกกับถังขยะไอ้สัตว์มาดิเนี่ยโชว์ให้มันดู
แข่ง
โชว์ให้
โชว์ให้เห็นแม่งดู
โชว์ให้แม่งดูโชว์ให้แม่งดูโชว์ให้แม่งโชว์ให้แม่งรู้ไอ้สัตว์เอาโชว์ให้แม่งรู้ว่าขอบว่าขอบ
เฮ้ยตำรวจมาอีกแล้วโอ้โหโคตรชอบ
ไอ้เหี้ยนี่มันเอาแม่งดิเอาตำรวจดิเฮ้ยพวกเรารวมเอาตำรวจดิ
แข่งใช่ไหม
เรื่อง
นะ
ใช่ไหม
ไหวไหมไหวไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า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 ไอ้ลงลงเอาเอาเอา
ล่วงล่วงล่วงไอ้บอลแรง
เฮ้ยหลังหลังโดนเยอะ
หลบกูหลบกูกูขอเตะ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 
เอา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 โทนี่เอา
เฮ้ยใครสกัดขากูมาดิอีกทีเดียวเพื่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยเรื่อง
ปล่อยกูเลย
ไอ้จับกูแดงกู
สวยสวยสวย
เออแม่งดีเลยว่ะพี่แป๊บนึง
เออเฮ้ยเฮ้ย
เร็วขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถเร็ว
หนึ่งวิปนไม่ขึ้นแป๊บนึงมันนวงเพิ่มของไม่ได้
เอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
นี่พี่
แม่ละ
เพิ่มของไม่ขึ้นนะมันนวงอ่ะใครลงมาปล้นได้ปะ
โอ้ลงมาแล้วขึ้นรถขึ้นรถอีกที
เฮ้ยเปิ้ลเร็วเร็วตี
ไปไปไปครบแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปทำเหี้ยอะไรอ่ะขึ้นเร็ว
อย่าลกลัก
ขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ยขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ก็ผมขึ้นไปแล้ว
รอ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 
ไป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 
ขึ้นขึ้นรถ
เฮ้ยขึ้นรถแล้วจับอะไร
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถดิ
ขึ้นรถ
มาแล้วจับ
จับ
มันจับ
เฮ้ยขึ้นรถจับไม่เลยนะ
เอาแม่งเลยเอาตำรวจแม่งเลย
ถอยถอย
ไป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 ถอยถอยอย่าอย่าไม่คุ้มไม่คุ้มเสียไม่คุ้มเสีย
กูชักจะบ้าแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยบ้านตำรวจไอ้เหี้ยเล่นอย่างงี้ไอ้สัตว์
อยากบ้าว่ะไอ้เหี้ยพี่เหี้ยตะโกนตะคอแตกหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
คือแม่งว่าตำรวจอ่ะจริงๆอะตรงๆแบบตรงๆเลยนะแบบตรงๆเลยอะ